บิสมิลลาห์ นะฮะ
こちらハラルじゃないんですけど、ハラルのメニューで、こちらのメニューですか。
こちらのメニューです。
あ、ごめんなさい、失礼いたしました。ちょっと変えますので。
คือเมนูของร้านอ่ะมันมี2เล่มคือเล่มหนึ่งเนี่ยคืออาหารไม่ฮาลาลอีกเล่มหนึ่งก็คือฮาลาลคือเมนูที่เราสั่งเมื่อกี้มันก็เป็นไก่นั่นแหละแต่อาจจะแบบว่าอาจจะทอดด้วยกับฝั่งครัวที่ไม่ฮาลาลนะใช่ไหมเขาก็เลยไปเปลี่ยนใหม่ไปทอดใหม่ทำใหม่เพื่อแบบให้ทำกับเครื่องมือครัวฝั่งที่ฮาลาลอะไรเงี้ยเขาทำใหม่ให้เราเลย
นี่เราแยกครัวนะครัวมุสลิมกับไม่มุสลิมเขาแยกนะเขาบอก
นี่ก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าที่แบบรองอะไรทุกอย่างนี่ก็คือทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยก็คือวาเกเตริโยก็คือแยกใช้หมดเลย
เขาแยก วันนี้นะครับผมได้ทำการย้ายเมืองแล้วนะจากเมื่อวานเนี่ยผมอยู่โตเกียวใช่ป่ะวันนี้ผมมาอยู่ที่นาโกย่าแล้วเรานั่งรถมาประมาณแบบ8ชั่วโมงนะคือไกลมากๆนะบรรยากาศก็เปลี่ยนไปนะมันไม่ได้เหมือนโตเกียวอ่ะมันแบบเหมือนจะเงียบกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะโซนนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยเนาะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรนะ
อุด้ง
อุด้งนะฮะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะซึ่งระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะว่าแบบเป็นยังไงบ้างอ่ะ เห็นไหมคือมันเงียบมากทุกคนวันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือที่จอดรถทุกคนนะเห็นไหมก็จะมีป้ายบอกอยู่ว่าภายใน60นาทีแรกเนี่ย1ชั่วโมงก็300บาทนะที่นี่ไม่มีที่จอดรถฟรีเลยเนาะ
ถ้าในเมืองอย่างเงี้ยไม่มีแทบจะไม่มีในห้างเงี้ยก็ต้องจ่าย
ในห้างก็ต้องจ่ายใช่ไหม
ใช่
ดูจักรยานทุกคนดูจอดจักรยานนี่ต้องจ่ายตังค์วะน่าจะฟรีเนาะ
มันมีตู้ครับ
อ๋อมีตู้นี่คือที่จอดใช่ไหม
นี่60นาทีแรกฟรี1ชั่วโมงถึง3ชั่วโมง50เยน3ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงต่อไปก็100เยน
ถือว่าไม่ได้แพงมากแล้วก็มีระบบล็อกด้วยนะดูดิกันขโมยนะคือปลอดภัยอ่ะเนาะ
มีกล้องด้วยกล้องด้วย
อ๋อมีกล้องวงจรปิดด้วย นี่ลงไปใต้ดินเนาะ เดี๋ยวจะต้องเติมเงินในบัตรก่อนนะเพราะว่าจะไปไหนมาไหนจะได้สะดวกจะได้แบบติดผ่านบัตรไปเลย คือถ้าเรามีบัตรเนี่ยมันจะง่ายต่อการเดินทางมากนะไปไหนมาไหนก็คือติดบัตรเลยถ้าเมื่อก่อนนะตอนเรามาแรกๆเราใช้การซื้อตั๋วก็มันเสียเวลาไง แต่พอมีเป็นบัตรปุ๊บเราสามารถที่จะติดผ่านประตูได้เลย ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นรถไฟนะฮะเพื่อไปต่อแล้วก็ไปกินอูด้งนะฮะเงียบจริงๆนะฮะทุกคนเงียบแบบเงียบแปลกๆคือถ้าเป็นโตเกียวอย่างน้อยคือแบบมีคนยืนรอแย่งกันจะขึ้นเนี่ยแต่นี่คือแบบโล่งเลยทุกคน ตอนนี้นะฮะเราก็นั่งรถไฟมาถึงอีกฝั่งแล้วแล้วก็เราต้องเดินต่อไปอีกนิดนึงเพื่อไปร้านอาหารร้านนั้นนะนาโกย่าเนี่ยเป็นเมืองที่ผู้เองก็ไม่ชินเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่เคยมาใช่ไหมครั้งแรกปกติเขาอยู่ที่ยามานาชิใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ มีคนมาใช่ไหม
โอเค ออกมาแล้ว ก็ยังคงเงียบๆอยู่นะ <laughs> อันนี้กี่องศา
น่าจะประมาณ
น่าจะต่ำกว่า20อ่ะ
19
19องศา19องศาถ้าเราอยู่ในห้องแอร์มันก็กำลังดีใช่ไหมแต่นี่มันมีลมไงลมมันทำให้ยิ่ง
รู้สึกว่าเย็นขึ้น
เย็นขึ้น
เย็นละ
ไหน เนี่ย
ใช่
โอ้ โอเคมาถึงละ ฝั่งนี้จะมีเป็นมุสลิม friendly Japan อ๋อนี่ไงฮาลาลเนี่ยเห็นไหมคือเหมือนกับว่าเขาการันตีว่าร้านนี้มีฮาลาลโอเคตอนนี้เขาบอกว่าให้เรารอนะครับแต่ว่าเราก็
เขาน่าจะกำลังเตรียมโต๊ะอยู่
เตรียมโต๊ะอยู่นะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงแล้วกันนะ เขาบอกว่าโต๊ะว่างแล้วเขาพาเรามา Thank you ใส่เข้าไปก็ได้ถ้ามีตู้ก็คือใส่ในตู้ถ้าไม่มีคือเขาจะหันขาออกนะ
ございます。
はい、また伺いますので、ベルでお呼びください。
あ、ベルト。はい、わかりました。
โอเคโอ้โหโอเคอันนี้คือเมนูที่มีฮาลาลเหรอ
มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเมนูไฮไลท์ก็คือมิโซะนะครับ
อุด้งที่มึงบอกนั่นคืออะไร
อันนี้แหละ อันนี้คือเขาเรียกว่าเส้นอุด้ง แต่มิโซะเป็นเหมือนน้ำซุปของเขา ใช่
ถ้วยหนึ่งเนี่ยประมาณ 1,500 เยนประมาณ หวัดดีสิริ 1,530 เยนเท่ากับกี่บาท
จะได้เป็น 377 บาทและ 30 สตางค์
เกือบ400นะฮะถ้าเราเพิ่มท็อปปิ้งอะไรนิดหน่อยนี่เห็นไหมก็
เกือบ 400นะ ก็คือ400เลย
ประมาณ400 บาทต่อหนึ่งถ้วยนะฮะ
เป็นมุกเวลาแบบว่าอยากกินซุมิสุทุกเช้าเคยได้ยินไหมเป็นประโยคขอแต่งงานอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เคย เหมือนขอคบทางอ้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะอยากกินซุมิเซของเธอทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ย
กูเอาอุด้งหนึ่งไก่แล้วก็ไข่ มิโซะกับโซย
ซอยซอสก็คือโชยุ
มันต่างกันไงนะสองอันนี้
มิโซะก็คือเต้าเจี้ยว อันนี้เป็นถั่วเหลือง ซอสถั่วเหลือง
เต้าเจี้ยวนี่คืออะไรวะ
เต้าเจี้ยว
เต้าหู้เงี้ย
มันถั่วไหม
สกัดถั่วเหมือนกันแต่เสียไอ้กูก็ไม่มีข้อมูลนะ
แต่จะเป็นจะเห็นถั่วอยู่
ทุกคนขึ้นนะ
มันต่าง คื
<laughs> โยนให้ตัดต่อนะ
อ เรายึดเอาไหน
มิโซะ
เปิดใจอะมิโซะก็มิโซะวะ
มิโซะมิโซะสาว อันนี้เหมือนเคยเห็นไหมที่เซเว่นอะ
อ๋อ
เคยเห็น
ไก่ห่อสาหร่าย
ไก่ห่อสาหร่าย
ใช่
เราเคยกินในเซเว่นอันนี้เราอยู่ญี่ปุ่นต้องลองไหนมาแล้วเอาอันนี้อันหนึ่งอันนี้คืออะไรนี่
อันนี้เป็นไก่ทอด
เฮ้ย
ชุบแป้ง ไก่ชุบแป้งทอด
3ชิ้น 600เออมัน3ไม้พอดีใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตกไม้ละ200 เยนก็ประมาณ50 บาท
50 บาท งั้นจะเรียกแล้วนะ
เรียกเลย โอ้กดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
กดปุ๊บพนักงานได้ยินก็มา
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องมาเรียกนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
味噌のやつは辛いですか？
辛くはないです。
あ、辛くはないです。
味噌、はい、味噌味です。
あ、はい。じゃあ、味噌3つ。すみません。これがもし、野菜抜きでできますか？
野菜抜き、少々お待ちください。
はい。あ、はい。เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปถาม
พูดก็ไม่กินผักเหมือนกัน
ไปคนแบบหล่อเท่นะ
คนเราเขาไม่กินผักกัน
ใช่
ネギしか入ってないんですけど、ネギ抜きでよろしかったですか？
อ่ะเนกิ
ネギ。
มันมีแค่
นิดเดียว
นิดเดียวแค่นี้
ไม่เป็นไรใส่กัน
ได้ 大丈夫です。
抜かなくていいですか？
抜かなくてもいい。
そのままでいいです。
あ、はい、そうです。
はい。
これ一つ。
ได้อันนี้เลย
あ、これも一つ。
磯巻き、はい。内容のご確認お願いします。親子入り味噌煮込みが3つ。
はい。
味噌串カツが1つ、ご飯がお2つ、味噌揚げがお1つ。
磯巻き揚げ。ありがとうございます。
はい、お願いします。
ทำท่าเป็นเข้าใจงั้นแหละทำแบบตั้งใจฟังจริงๆไม่รู้เรื่องเลย นี่เมื่อกี้เข้ามาส่งแล้วเราถ่ายไม่ทันนะเป็นไก่ทอดแล้วก็มีซอสนะ
失礼します。
นี่เขามาส่งแล้วฮะ
お客様、こちらハラルじゃないんですけど、ハラルのメニューで頼まれました？
はい。
あ、こっちで普通のメニューで頼まれ、こちらのメニューですか？
あ、こちらのメニューで。
あ、ごめんなさい、失礼いたしました。ちょっと変えますので。
あ、そうなんですか。
ごめんなさい、こちらのメニューだとまた別の作りになってますので、
あ
申し訳ございません。全部メニューそうですかね。ご注文いただいたのは全部こちらからメニュー。
あ、そうですね。こちらから、こちらから。
わかりました。すいません、少々お待ちください。
แม่
คือเขาน่าจะแบบว่า
อันนี้เราก็สั่งเหมือนเมื่อกี้
สั่งแล้วแต่ว่าคนกดอ่ะน่าจะกดไป แบบหน้าอีกหน้าหนึ่งที่ไม่ใช่แบบไม่ฮาลาลอะ
อืม
ใช่ก็เลยเปลี่ยนใหม่
โอ้
คนที่ให้เมนูกับคนที่มากดออเดอร์เป็นคนละคนกันไงเขาก็เลย
อ๋อ
อืม
แบบไม่รู้ว่าเราสั่งจากเมนูฮาลาลอะไรอย่างงี้
แต่ก็ใส่ใจนะ
อืม
เออ
กินนี่ไม่ได้
เขาก็ถามเราด้วยนะอืม
อืม อืมเมื่อกี้
しました。磯巻き揚げです。
อ่ะเฮ้ย
นี่มาอีกแล้วอันนี้น่าจะถูกแล้วนะ
こちら醤油つけてください。
はい、ありがとうございます。
นี่ทุกคนดู คือเมนูของร้านอ่ะมันมี2เล่มคือเล่มหนึ่งเนี่ยคืออาหารไม่ฮาลาลอีกเล่มหนึ่งก็คือฮาลาลแล้วเราก็สั่งจากเล่มที่ฮาลาลนั่นแหละแต่เหมือนกับว่าพนักงานที่มารับออเดอร์นี่ก็อาจจะกดผิดนิดหน่อยนะแล้วเขาก็แบบเอ๊ะมีความสงสัยเขาก็เลยมาถามแล้วก็แบบไปเปลี่ยนให้นะ คือเขาใส่ใจอ่ะนะดีดีดี
นี่เราแยกครัวนะครัวมุสลิมกับไม่มุสลิมเขาแยกนะเขาบอก
นี่ก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าที่แบบรองอะไรทุกอย่างนี่ก็คือทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยก็คือวาเกเตริโยก็คือแยกใช้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ เขาแยก
อืม
อืม
มั่นใจได้เลย
คือเมนูที่เราสั่งเมื่อกี้มันก็เป็นไก่นั่นแหละแต่อาจจะแบบว่าอาจจะทอดด้วยกับฝั่งครัวที่ไม่ฮาลาลนั่นใช่ไหมเขาก็เลยไปเปลี่ยนใหม่ไปทอดใหม่ทำใหม่เพื่อแบบให้ทำกับเครื่องมือครัวฝั่งที่ฮาลาลอะไรเงี้ย โอเคนะ เขาทำใหม่ให้เราเลย
ございます。
ดูเขาทำใหม่ทุกคนดูคือแบบควันออกมาเลยนะสุดยอดอ่ะเขาใส่ใจมากอ่ะไปทอดใหม่เลยอ่ะ
はい、失礼いたします。蓋が取り皿になりますのでご利用ください。
นี่นะฮะอาหารญี่ปุ่นนะฮะอูด้งอูด้งถ้วยหนึ่งประมาณ400
はい。
บาททุกคนดู
ご飯です。
はい。はい。
お漬物です。
はい。あ、はい、ありがとうございます。โอเค
นี่นะฮะทุกคนมาครบแล้วนะ3
เอา
2 1โอ้ทุกคน ผมบอกเลยผมกินไม่เป็นบุสอนไหนว่าเขากินกันยังไงอะ
อ๋อ ก็กินเหมือนทั่วไปเลยจริงก็ไม่ยากนะครับ มีตะเกียบใช่ไหมก็ดึงออก โอเคทีนี้เราก็ต้องตีไข่ก่อนนะครับ ก็คือตีไข่ ก็เลยนะครับเราจะมาชิมซุปกันก่อนนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไง โอเคครับ3 2 1ใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวนี้อยู่กับยูทูบเบอร์แล้ว3 2 1เลยอะ อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้แซวอย่างนี้ไปไม่ถูกเลย
ไง กลิ่นหอมมากเลยอะ
ร้อน
<laughs> ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนร้อนอร่อยอร่อยอร่อยมันเข้มข้นดี มิโซะ หน้าแปลก
มิโซะครั้งแรกในชีวิต
ๆเป็นไง ชินไหม
ไม่ชินเท่าไหร่
ไม่ชินเท่าไหร่นะอาหารบ้านเขาปกติก็เป็นส่วนอาหรับนี่เราจะชินแบบพวกบ้านเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอเจอแบบนี้อาจจะไม่เคยชินไงก็ต้องแบบลองเปิดใจ
ปรับตัวเปิดใจ
โอเคอันนี้จะเป็นเส้นนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะครับใหญ่กว่าเมื่อวานซึ่งเมื่อวานจะเป็นราเมง
ก็ต้องสดให้ดังๆนะอันนี้คือวัฒนธรรมที่นี่นะไม่ใช่ว่าแบบหิวมาจากไหนแล้วก็กินดังนะ
แต่พิเศษตรงที่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเส้นสดนะครับเส้นสดก็คือเขาก็จะทำแบบนวดแป้งเองโดยที่ไม่ได้ซื้อจากพวก ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละเส้นสดไม่ใช่เส้นที่แบบแช่ช่องฟรีซแล้วก็เอามาต้มต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันคือจุดเด่นของร้านนี้
อันนี้คือไก่นะ ดูปุ๊กกินอร่อยมากเลยแต่ผมกินเองเนี่ยรู้สึกแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่ทุกคนนะไข่แดงต้องเจาะแล้วเสียดายอ่ะ ไม่เจาะได้ไหม
ไม่เจาะก็ได้แล้วแต่ วันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะครับ
เดี๋ยวลองไก่ทอดอ่ะ
ไก่ทอดก็จะราดด้วยซอสคาสึนะครับผมนี่นะครับ
นี่อันนี้ไก่ทอดอันนี้เป็น
ไก่ทอดห่อสาหร่าย
ห่อสาหร่ายนะพี่ปุ๊กเอาก่อนเลย ได้ยินเสียงกรุบกรุบถึงนี้เลยอ่ะ
อันนี้อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
สงสารตากล้องนะเนี่ย
กินได้เลยนะ
นี่นะ บิสมิลลาห์
จิ้มโชยุ อร่อยไหม
ไก่กรอบมากทุกคนมันไม่ได้แข็งนะมันกรอบอ่ะมันแบบกรอบอ่ะทุกคน ดู
อ่ะลองไก่
กรอบ
ไก่ล้วนเลย
ใช่ไก่ล้วนๆอ่ะมันกรอบมาก กรอบนอกนุ่มใน นี่ดูปุ๊กกิน อร่อยจริงทุกคน มันไม่เหมือนกับที่ขายในเซเว่นอ่ะอันนี้คือไก่ล้วนๆอ่ะเดี๋ยวจะลองไก่ทอดเหมือนมันจะมีซอสอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะต้องจิ้มอันนี้เพิ่มเติมมั้ย
กินแบบนั้นก่อนดีกว่า original
ลองแล้วนะบิสมิลลาห์ ซอสมันอร่อยมาก
เข้มข้นดี
ซอสอร่อย ไก่ก็นุ่มกรอบนอกนุ่มในทุกคนไก่ล้วนๆอ่ะแล้วแป้งก็คือแค่ข้างนอกนะแล้วซอสมันอร่อยมากทุกคน ไม้ที่เห็นเนี่ยไม้หนึ่ง50 บาทนะส่วนอันเนี้ยเซตหนึ่งเนี่ย150โดยประมาณนะส่วนถ้วยที่เราเห็นเนี่ยอะไรนะอูด้งเนี่ย400 บาทนะฮะ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงสงสารตากล้องเดี๋ยวตากล้องอยากกินด้วย เรียบร้อยฮะทุกคน ก็เมื่อกี้พนักงานเขาส่งบิลมาใช่ไหมไหนดูหน่อยก็ให้มาเป็นในกระบอกไม้ไผ่นะ
นี่ใส่ อันนี้ อ๋อพลาสติก
โอ้6,000 กว่าบาทเลยเหรอ
เย็นเย็น
เยอะเหมือนกันนะ 6,700 เนี่ยเอาไปหารสี่ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทอะ
เราไป
เอาเรื่องอยู่ 3 ถ้วย แล้วก็ของกินเล่นอีกนิดหน่อย 2,000 กว่าบาท ก็คนดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ อย่างน้อยได้ค่าโฆษณาอะไรขึ้นมากๆ เราแกล้งโง่เรียกพนักงานทุกคนนะ จริงๆก็ต้องไปจ่ายที่ตัวแหละ
เดี๋ยวเราดูก่อนวิธีว่าวิธีร้านเนี้ยเป็นยังไง
อ๋อเนี่ย
会計
お会計、はい、こちら持ってレジまでお進みください。
はい、わかりました。ありがとうございます。
โอ้ยนี่
โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเอาอันนี้แล้วก็ไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ
อ๋อ มึงรู้อยู่แล้วดิ มึงกดเรียกคนจีน
ไม่ใช่ไม่อะไรเอายืนยันไงเอาชัวร์
ให้ชัวร์ให้ชัวร์ เน้นชัวร์นะ
どこの国から来ました？
タイから来ました。
タイから。
はい。
ああ、いいです。旅行で。
あ、旅行ですね、旅行。
おーいい。
はい。
Enjoy Japan.
あ、
Yeah.
ありがとうござい ます。ありがとうございます。
Thank you, thank you. Enjoy in Japan ครับบอก คนญี่ปุ่นเขาก็พูดคุยอัธยาศัยดีเนาะ บางคนก็แบบไม่คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยเลยก็มี
แต่ส่วนมาก
ดูนะการจ่ายตังค์ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่วางเงินไอ้เขาจะไม่ยื่นเงินมือต่อมือนะเขาจะวางบนถาดนะ
From Indonesia.
From Thailand.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Oh, can speak Thai.
You study here?
Study in Yamanashi.
Yamanashi.
Exchange.
I'm from Vietnam.
Vietnam.
Yeah.
Which part of Vietnam are you in?
Saigon, Ho Chi Minh.
Ho Chi Minh. Oh, I think I want to go Ho Chi Minh.
When?
Maybe next month. Yeah.
Yeah, but what are you are doing in Thailand? You're a student or what?
Create the
Video.
Video.
Like YouTuber.
You have your own studio in Thailand?
Yeah, a studio in Thailand.
Company?
Yeah. เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ผมไม่เคยแบบมีคนทักอย่างนี้นะ
อ่าเหรอ
แล้วก็คุยอังกฤษด้วยนะเขาอยู่เวียดนาม
เออเวียดนาม
แล้วแบบความที่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
เออ
เราจะคุยแบบเก่งๆเลยว่าอย่าให้เกียรตินะ
Thank you. Have a nice day.
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะสำหรับการกินอาหารญี่ปุ่นอุด้งที่ประเทศญี่ปุ่นในวันนี้นะฮะ ก็เราเดินทางมาไกลมาก คลิปนี้ก็น่าจะยาวมากๆนะ จะเห็นได้ว่าพักหลังเนี่ยผมเริ่มทำคลิปแบบแนวแบบยาวๆนะ คือผมลากยาวตั้งแต่แบบออกจากโรงแรมอะไรเงี้ย คือไม่ใช่แค่รีวิวอาหารเข้าใจไหมคือเราอยากให้เห็นบรรยากาศอะให้เพื่อนๆที่ดูคลิปเรารู้สึกเหมือนกับว่าได้มาเที่ยวด้วยกันกับเราอะเออก็เลยแบบผมลากยาวมาเลยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับที่พักแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมก็อาจจะถ่ายคลิปใหม่ต่อ ก็ค่อยว่ากันนะรอติดตามแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะบ๊ายบาย